อะไร เสิร์ฟอะไร
เสิร์ฟอยู่ครับ
เอาเบามามีความรู้สึกจังใดเปิดร้านมาได้เดือนนึงแล้วบาดสิหนาวสิฝนสิตกอยู่วันนี้คือเบาได้ยาวเลย คลิปนี้จะมารีวิวฮ้านตำบักหุ่งปล่อยผัวฉบับเน็ตไอดอลสาวที่มีคนซังหลายแห้งนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะบ่เคยรีวิวร้านเจ้าของตอนกลางคืนเลยสิพาไปเบิงว่าตู่เซียนนี่เพิ่นเฮ็ดอีหยังใส่ในไร่ของเฮาบ้างนะคะ พี่น้องค่ะมาเลยค่ะ เข้ามานะคะ พี่น้องหลังจากที่พวกเจ้าหลงป่าหลงดงมาแล้วนะคะ เข้ามาก็จะมาตำฮานตำหุงป้อยผัวของเราเลยนะคะ พี่น้องเข้ามาจะพวกเจ้าก็สิเห็น ตุ้มขาวๆอันนี้นะคะบ่แม่นห่านลงท่านนะคะ อันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์อันนี้ท่านประธานเพื่อนเทศไว้ให้เด้อพี่น้องซุ้มไก่ค่ะ แล้วก็จะมีต้นคิดมากนะคะ พี่น้องคิดมากคิดโดนแห้งว่าจะซื้อดีบอเพราะว่าแพงแห้งนะคะ1,400 1,500ไปฟังนั่นก็สิเป็นลานจอดรถนะคะ จอดได้บ่กี่คันค่ะพี่น้องมือใดที่พี่น้องมาหลายๆเนี่ยคือจอดได้บ่เบิดค่ะเฮาก็สิมีหมองจอดอีกเห็นบ่ก็สิมีที่จอดรถให้อีกนะคะ พี่น้องอุ้ยไปบักนะบ่แม่นว่าให้จอดในซุ้มเด้อค่ะพูดมันสิมีหมองจอดอยู่ข้างในเดี๋ยวจะสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ
Okay.
เบียร์ในเด้อสองขวด
อุ้ย <laughs> ช็อตฟิวแห้งอีหยังก่อ
เส้นเบียร์เนี่ยสองขวด
<laughs> ลูกค้า VIP เส้นเบียร์แนวสั้น
เอาเวียนในขวดนึง
เออโอเค
เป็นสามขวดเนาะ
โอเค
เบียร์ตั้งเด้อ
เออโอ้ย <laughs> วิซอนฟิวแห้งท่านประธานว่าเส้นเบียร์ตรงนี้พี่น้อง ลานไฟนะคะ ซุ้ม ซุ่ม3ซุ่ม4อันนี้คือเบอร์ซุ่มซุ่ม3ซุ่ม4นะคะ พี่น้อง โต๊ะเก้าอี้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะโต๊ะนี่เฮ็ดมาไว้หลายแห้งนะคะ พี่น้องถึงคนสีบหลายกระสร้างขอให้โต๊ะและเก้าอี้หลายไว้ก่อนนะคะ เสียงเสียงเสือเสือโบกมือใส่กล้องได้นะคะ แล้วก็จัง โอ้ยมาจากตัวเมืองสกลนครค่ะ พี่น้อง อันมาหลายๆคนนี่คือบ่มาใหญ่กันนั่งน้ำเราบุญนี่ให้มันคนหลายๆเนี่ย ตรงนี้นะคะ พี่น้องก็สิเป็นมองให้พี่น้องถ่ายรูปเด้อค่ะ เพราะว่าบ่มีหมองใดให้ถ่ายแล้ว <laughs> มีหมองนี่หมองเดียวนะคะ ป้ายไร่จิตภักดีที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่ สมัยพุนละค่ะ ส่วนอันนี้นะคะบ่เป็นเจดีนะคะบ่เป็นเจดีแต่อันใดนะคะ พี่น้องบ่ต้องตกใจนะคะ อันนี้คือซุ่มให้เด็กน้อยเขาไปนั่งถ่ายรูปค่ะ ยังบ่มีไผเขาไปถ่ายรูปค่ะมิจะเขาไปดึงพาเรียนนะคะคงจะเป็นแนวไม้แล้วนี่ก็สิเป็นโต๊ะไม้ที่อยู่กับไร่จิตภักดีมาประมาณ2-3 ปีแล้วตั้งแต่เฮ็ดไร่ใหม่ๆนะคะ มาบัดนี้สิพาเบิ่งหมองจอดรถ มาหอดแล้วค่ะ มาห่านตำหงปล่อยผัวบ่ต้องยานบ่มีหม่องจอดรถนะคะ พี่น้อง พวกเจ้ามักเอาไปจอดน้ำมันถามหิ้มหิ้มทางขี่เขามานี่บัวบัวบัวเขามานี่มีค่าหมองจอดรถที่จอดรถของเรานะคะ บรรจุได้ประมาณ 1,500 คันนะคะ พี่น้องเอาเขามาจอดได้หันมาทางนี้เฮ็ดขึ้นไม่ล่าสุดยังบ่ได้ฮอดอาทิตย์ค่ะ ซุ่มพ่อข่อยแล้วเฮ็ดซุ่มดีแห้งเอาไว้ให้เจ้าอันครั้งเจ้าของย่ามเมาเหล่านะคะมีอันนี้เข้าไปพร้อม พี่มองให้ไปนอนพร้อม ก็มาทางนี้ก็จะเป็นบ้านต้นไม้นะคะ บ้านต้นไม้ยังไม่มีผู้ใดขึ้นไปค่ะ พี่น้องบ่ต้องย่านมันรู้นะคะ มันบ่รู้ค่ะเพราะคอยขึ้นไปพิสูจน์แล้วนะคะ พี่น้องค่ะพอมาฟังนี่ก็จะเป็นร้านน้ำของไอวุสโรนะคะ พี่น้องที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นคาเฟ่ค่ะ งบบ่ฮอดก็เลยใส่เข้ามาร้านน้ำซื่อๆนะคะสิบอกเข้ามาคาเฟ่ก็เขิน <laughs> นะคะ พี่น้องสาดกล้องเข้าไปค่ะ ตากล้องของเฮาเห็นอยู่บอกเพิ่นมีต้นคิดมากของแท้เด้อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพนักงานสาวสวยของเรานะคะ สาวหมอลำซิงของเฮานะคะ เล็กกี้วิไลพร ผู้ใดอยากติดต่อหมอลำซิงก็ติดต่อได้นะคะ พี่น้องแต่
รับแต่กลางคืนเด้อค่ะ
<laughs> กลางเว้นต่ำบกฮุงค่ะ ฝั่งทางนั้นก็จะเป็นผู้จัดการร้านน้ำนะคะเฮ็ดได้เบิร์ดว่าจะเป็นโกโก้ใส่ปลาแดกหรือว่า <laughs> น้ำอีหยังต่างๆนานานะคะ พี่น้องเฮ็ดเป็นเบิร์ดค่ะล่าสุดไปตำบักหุ่งให้ข่อยกับมี่ค่ะ พี่น้อง ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำของเรานะคะพอเข้ามาร้านตำฮุงนะคะ ตรงนี้ก็จะ ให้ feel สวนสัตว์นะคะมีสั่งหน่อยอย่างว่า โอแมนค่ะพี่น้องให้ feel minimal mini ใจนะคะ เพราะว่ามีเต็นท์ขาวอยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้องอยู่หน้าร้านของเราจะมีเต็นท์ขาว2ตัวนะคะ ไปค่ะผู้ใดสนใจอยากนั่งมองได้ก็นั่งได้นะคะ พี่น้อง ตรงนี้จะเป็นโซนหวยตามตอนเซิร์นนะคะ พี่น้องคะบางมือลูกค้าหลาย พี่น้องอาจจะได้ย่างมาเอาเองกับยาฝ่าวีนนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าคันมือใดลูกค้าบางๆ พวกเข้ากับบริการเต็มที่นะคะ พี่น้องก็ถือว่าซอยกันเนาะจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนแก้วก้อนค่ำนะคะ พี่น้องคะบ่เห็นอย่างนางตั้งมูอย่างเดียวค่ะจบการรีวิวค่ะ
เป็น เด็กเสิร์ฟครับเอาถูก
อะไร เสิร์ฟอะไร
เสิร์ฟอยู่ครับ
เอาเบามามีความรู้สึกจังใดเปิดร้านมาได้เดือนนึงแล้ว
ก็ดีดีอยู่ครับลูกค้าก็มาตลอดอยู่ ก็ถือว่าดีอยู่ครับ
<laughs> นี่ยังบอกก็เข้ามาดีบ่
บ่มีครับ <laughs> ดีดีดี ครับ
เอาฝากร้านฝากร้าน
ก็ฝากร้านส้มตำด้วยครับแม่ครัวหัวร้อนนะครับ อาหารอีสานก็ ลองพามาแวะมาชิมได้ครับ
ปาดสิหนาวสิฝนสิตกอยู่วันนี้คือเบาได้ยาวเลยปิดคลิปบัดนี้ปิดคลิป
กะปิดอันนี้เมื่อกี้นี่
<laughs> ยังไม่ปิดเมื่อกี้น่ะเชิญชวนทุกคนมากิน
ครับก็ฝาก
คลิป
ติดตาม เพจแม่ครัวหัวร้อนด้วยครับก็คือเก่าอะล่ะครับที่ติดตามมาก็ขอบคุณหลายๆครับก็ช่วงนี้ก็เฮ็ดร้านเฮ็ดหยังมันก็อาจจะขนาดนี้หน่อยแต่ก็ ขอบคุณพี่น้องยัง ติดตามอยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ